ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ 1 เดือนคือเราก็เคยมีปัญหาคุยเรื่องธุรกิจกันเนี่ยแหละค่ะแต่
มันได้ไหม
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วหลายเดือนแล้วเราก็ได้คิดว่าเราอะเคลียร์กันแล้วค่ะแล้วคือก็คงจะแบบ แต่มีพยานรู้เห็นว่าเราแบบทะเลาะกันก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่คิดว่าอย่างเมื่อวานนะคะพี่ไปก็คือเข้ามาซ่อมเครื่องซักผ้าในร้านคือฝ่ายเราอะค่ะ ไม่รู้ว่าหุ้นส่วนอีกคนนึงจะเข้ามาที่ร้านก็คือคุณแพร
ใช่คือเราไม่ทราบเลย
ใช่ แล้วเกิดคือทางเราอะค่ะได้ทำการที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่เจอกันอยู่แล้วแต่เนื่องจากที่พอทำอะไรเสร็จปุ๊บ อยากจะกลับบ้านซึ่ง
คือตัวผมเองก็เตรียมที่จะกลับบ้านแล้วแหละครับ
ใช่แต่คุณแม่สระผมอยู่ก็เลยต้องทำให้แบบเกิดการเผชิญหน้ากัน
ใช่ครับ
แล้วทางคุณแพรเนี่ยค่ะเขาก็นั่งอยู่ในร้านประมาณ10 นาที ก่อนที่สักพักหนึ่งเขาจะเดินออกไปที่จอดรถค่ะ
หลังจากนั้นเขาเดินออกไป จอดรถ
แล้วก็คุยโทรศัพท์ คือทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาคุยโทรศัพท์กับใครแต่ด้วยความที่ร้านของร้านนะคะมีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเขาเดินออกไปคุยโทรศัพท์แล้วก็มีการรอคนขับรถพอคนขับรถวิ่งมาเปิดประตูรถให้เขาขึ้นไปนั่งเขาก็หลังจากนั้นกำลังจะออกแล้วก็ถอยกลับมาอีก แล้วประมาณนั้น2
อา
นาทีค่ะคนขับรถที่ชื่อในหมี
ก็เดิน หนี
ก็เดินเข้ามาในร้าน ด้วยท่าทางที่อุกอาจค่ะ
ใช่ครับ
และตรงปรี่มาที่
ที่ตรงแคชเชียร์ในคาเฟ
ใช่ค่ะ ตบเข้าที่หน้าเลย
นี่เลยครับบริเวณที่แก้มนี่เลยครับ
เนี่ยค่ะ ลงไปทรุดอยู่กับพื้นเลยอะค่ะ
ฟาดอย่างแรง ใช่แล้วหัวศีรษะผมก็กระแทกกับฝาผนังอีกทีหนึ่ง
แล้ว ใช่ แล้วเขาก็ถามว่าไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วคือเหมือน
แต่บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยทุกคนในร้านคือลูกค้าด้วยก็ตกใจ
ลูกค้าเยอะมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือเต็มร้านเลย แล้วเขากำลังจะใช่ค่ะแล้วเขากำลังจะเดินออกไปจากร้าน
รวมถึงพนักงานในร้านด้วย
ซึ่งทางเราก็จับตัวเขาไว้ไม่ให้เขาออก แล้วคุณแม่ก็ถามว่า ทำไมทำแบบนี้กับลูกฉัน เขาก็พูดว่าทำไม มองหน้าคุณแม่ว่าทำไม
ไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก็ง้างจะง้างหมัดขึ้นมาต่อย
จะต่อยอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
แต่คือก็มีคนห้ามเอาไว้ก็เลยไม่มีการ ตบตีอีกรอบหนึ่งไม่มีการทำร้ายร่างกาย
เราสองคนก็คือเราตกใจกันมากค่ะ
ใช่ครับ
แล้วคือสภาพจิตใจเราก็คงจะแบบไม่โอเคแน่นอน
ตอนนี้คือหวาดกลัวมากอะ
ใช่เพราะว่า
ก็โดนข่มขู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โดนข่มขู่เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะพูดกับเราว่า เขาเป็นคนใหญ่คนโตนะ ทำอะไรคิดดีๆถ้าเรื่องเขาอะเขาออกตัวเองอะไม่มีตำรวจคนไหนกล้ารับเรื่องเขาแน่นอน